ยี่สิบ บาทของใคร อิ่มที่สุดวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญแม่ของผมเอง เราไปซื้อมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเพชรกินของแม่ แม่กินของเบียร์ส่วนเบียร์กินของเขาเต็มสิบให้เท่าไหร่ให้คะแนนความอิ่มในงบ ยี่สิบ บาทของเซเว่นแล้วเรากินอะไรอยู่เนี่ยเรากินอะไร
ของเขาคือตื้อแลคโตซอยขนมปัง
อ่า
อันนี้ สิบสอง บาท อันนี้ แปด บาท
ก็อยู่ท้องอยู่นะ
จริง
โอ้ยเป็นไง
ครึ่งทางก็จะอิ่มแล้ว
<laughs> ต่อไปที่รักกินของเขาบ้าง ต้องบอกว่ากันมาจากสมอง สามร้อย ไอ คิว ของเขา นั่นก็คือสิ่งนี้ข้าวเกรียบ
คืออะไรอ่ะ
พี อาร์ Big Pack มันคือข้าวเกรียบที่ได้เยอะมาก ปกติขนมมันจะแบบลมๆ อันนี้ไม่ได้สปอนย้ำอีกครั้งขึ้นด้วยนะครับ ไม่ได้สปอนพลังงานเยอะที่สุดของที่รับเมื่อกี้เท่าไหร่
โอ้ ร้อยเจ็ดสิบ
นมอีกเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบ
สามร้อยเก้าสิบ
ของเขา สี่ร้อยยี่สิบ
มีมาแนวตัวเลขนี่หว่า
โหดูดิ
เขาว่าเขากินไม่หมดอ่ะ
ได้เยอะมากกินไปซะ เราเน้นอิ่มคอนเทนต์สิ้นเดือนแบบนี้อ่ะของแม่ไหน
แดนแดน
อะไรเนี่ย มันอันเท่าไหร่
อันละหกบาท
หกสามสิบแปดเอ้าแล้วได้วีทเก้นมาได้ไงเนี่ย
ก็เขาจัดรายการ
อ๋อลดราคา
บังเอิญซื้อสองอันแถมหนึ่งอัน บังเอิญมันได้ค่ะ
โอ้โห คุ้มจัดก็ต้องกินหมดนี่เลยเหรอ
ใช่
สามร้อยเก้าสิบบวกอีกหกสิบสี่ร้อยห้าสิบแคล
หกสิบ
มาให้คะแนนกันดีกว่า เริ่มจากแม่ให้เบียร์
สิบ
ให้สิบเลยเหรอ
ได้กี่แคล
สามร้อยเก้าสิบแคลที่รักให้เขาเท่าไหร่
ถ้ากินหมดถุงก็น่าจะก็อิ่มอ่ะสิบแล้ว มันเยอะมากจริง
<laughs> นี่ได้สิบสองคนแล้วนะ ส่วนเขาให้แม่ผมให้สิบสองเลยนะ <laughs> สรุปคอนเทนต์นี้ผมว่าทุกเมนูครับ ยี่สิบ บาทครับ อิ่มหมดนะครับ แล้วเพื่อนๆครับ คิดว่าเมนูของใครอิ่มที่สุดครับ
กินดูไม่หมดเลย
ไม่ไหวอ่ะ อิ่มเกิน